โอ้ยผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดเฮ็ดมิลา
Давай. На камеру, на камеру, на камеру. Да, ногами вот так вот, ногами.
แล้วเราก็ปิดฝาไว้นิดนึงนะคะ เมื่อวานขายได้กิโล 90,000 บาท
Почти, я больше так не буду, давай.
นะคะ 90,000 บาท ไม่ใช่พูดเล่นๆนะคะ <laughs> คนน่ะน้องอาตุ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานรัสเซียนะคะ ค่ะเช้านี้ก็ตรงกับเช้าวันเสาร์ที่ประเทศรัสเซียเมืองอาราเมนเยตนะคะพี่น้อง ค่ะในตอนเช้าก็จะมีหิมะโปรยปลายลงมานะคะอยากก็เลยถ่ายบรรยากาศในตอนเช้ามาให้พี่น้องได้ชมกัน อยากก็ขอฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมและ รับชมให้กำลังใจมาตลอดทุกคลิปนะคะ อยากขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพนะคะ มีเงินเป็นกองมีทองเหลือใช้กันทุกคนนะคะ อยากจะบอกว่าอย่ารักทุกคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะ ถ้าเรามองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ เราก็จะเห็นเด็กและคุณครูออกมาเล่นกัน มาเล่นสโนว์กันนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ <laughs> ตอนนี้น้องอาตุดกับรามินก็มาตามนะคะ ค่ะบรรยากาศนะคะ ยาก็ นำบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะคะ มามาโกะ แซ่บบ่
แซ่บ
ค่ะวันนี้ยาก็จะเป็นคนลงมือ ทำอาหารให้ทุกคนได้กินกันนะคะ ค่ะมาทำกับข้าวกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้ยาก็จะทำเป็นอาหารรัสเซียนะคะ ก็จะมีเป็นไก่แครอทพริกหวานแล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสมิตานานะคะ แล้วก็จะมี แป้งอเนกประสงค์แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่เนยแล้วก็ น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ตามด้วยแครอทนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกหวานนะคะ ส่วนยาก็จะผัดไก่ค่ะ ไก่ลงไปค่ะ แอปเปิ้ลนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แอปเปิลก็จะทำให้ไก่เราหอมไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็จะมีความหวานของแอปเปิลด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทัพพีคู่ใจยาก็ตามมาด้วยนะคะ ส่วนครกน้อยร้อยล้านนะคะ เดี๋ยวชมกันวันหลังนะคะ ถ้ายาทำ ส้มตำตำแตงวันไหน ก็จะเห็นครกน้อยร้อยล้านนะคะ ขอบคุณ FC ที่คิดถึงครกน้อยร้อยล้านของยานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยาก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่พี่ FC ยังคิดถึงยาแล้วก็ คิดถึงครกน้อยร้อยล้านของยานะคะ และพี่ FC ก็ติดตามตลอดทุกคลิปยาก็ขอขอบคุณขอบพระคุณมากๆนะคะ ตอนนี้เราก็ปรุงด้วยเกลือนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ พริกไทยนะคะ พริกไทยป่นของเรานะคะ ใส่ลงไปค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ส่วนความหวานนี้ก็จะเป็นแอปเปิลแล้วนะคะ ยาบล็อกค่ะนะคะ จะเพิ่มความหวานให้เรานะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสมิตานานะคะ ใส่กับกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดฝาค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนมนะคะ ค่ะ แล้วก็มาทำมันฝรั่งบดกันนะคะ ต่อมาแล้วก็ใส่เนยที่เราผัด กับหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่นมนะคะที่เราอุ่นไว้นะคะ ใส่ลงพอประมาณก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะกับข้าวของวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาไว้ ส่วนคุณพ่อรามินเลิกจากงานนะคะ ก็จะมากินข้าว ที่ยาทำไว้นะคะ ส่วนมากครอบครัวเราจะกินข้าว ไม่ได้กินรวมกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะกินก็มาตักกินเลยนะคะ ส่วนยาเวลา หิวก็มาตักกินเลยนะคะ ก็กินคนละที่แต่ถ้ามีปาร์ตี้นะคะ ก็จะกินรวมตัวกันนะคะ คือบางคนก็ยังไม่หิว บางคนก็หิว อาจจะไม่บางครอบครัวอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ส่วนยาก็กินกับรามีน บางครั้งรามีนก็ยังไม่กินก็นั่งทำงานหรือว่านั่งดูคอมพิวเตอร์ อยู่นะคะ ต่อมายาก็จะทำชาให้ ครอบครัวนะคะ ส่วนมาก ค่ะ ส่วนชาแล้วก็จะเป็นชาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชาลงไป แล้วก็ต้มน้ำร้อน น้ำร้อนเทล้างชาออกนิดนึงนะคะ ค่ะ พอยารินน้ำชาออกแล้วยาก็จะใส่น้ำร้อนเข้าไปนะคะ
Хон. Мама?
ครับผม
Хон.
จะดู
Да, давай.
ก็เหมือนเราล้างชา ขั้นตอนแรกเราก็ล้างชาก่อนนะคะ เทน้ำร้อนใส่แล้วก็เอาน้ำไปทิ้งนะคะ แล้วเราก็เทใส่อีกนะคะ แล้วก็ปิดฝา เปิดไฟ นิดนึงนะคะ แล้วก็ต้มให้ร้อนนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ แล้วถ้าใครมาถึงก็เทชาใส่แก้ว เทนมใส่นะคะ แล้วก็เทน้ำใส่นะคะ ก็เป็นว่าได้ดื่มชานะคะเอาด้วยที่นั่งลูก
Я сказал, оставляй. Потом.
น้องอาตุกำลังเฮ็ดงานซอย
Мама. Мама.
คุณปู่อยู่
Мама.
นี่ลามิน
Мам.
ครับ
Мама, смотри, я как делаю.
เห็นแล้วจ้า เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ โอ้ เห็นเร็วกำลังเฮ็ดงานซอยกันค่ะ ตอนนี้กำลังช่วย กันทำงานนะคะทำมาหากิน
Ой, мам, сейчас.
เมื่อวานขายได้กิโล 90,000 บาท
Прости, я больше так не буду.
นะคะ 90,000 บาท
Давай.
ไม่ใช่พูดเล่นๆนะคะ <laughs> คนน่ะน้องอาทิตย์ มึงน้องอาทิตย์ ห่วยนะ โอ้
О, нет!
ก็เก่งแต่ที่นี่เอา
Дай еще попробуем.
เออไปอยู่บ้านเฮาได้บ่นี่ฮะ คนเก่ง พุ่นเดี๋ยว คุณปู่อยู่พุ่น
Ты хочешь шоколад?
ไหน
Это шоколад?
มันบ่ใจเลยมันบ่ใจเนี่ย
А?
Ого, это шоколад.
เออ มันบ่ใจอะ
Это микросхема.
เออ
Да?
แล้วมันสิถึงมือได้ลูก
Это же мусор. Это мусор. Это мусор. Ну это же мусор.
เอาเฮ็ด ดีๆลูกวางไว้จังซี่จัง
Кстати, ты знаешь,
ซี่นะ
что надо отдельно разделять мусорить.
น้องอาตุทำงานช่วยคุณปู่นะคะ
А ничего не стоит мусора.
งานอดิเรกที่บ้าน
Какой хочешь?
วางไว้นี่ลูกวางไว้นี่แล้วแม่
Даже микросхема это мусор
Нет, ты хочешь?
เออ
потом.
Вот, держи.
น่ะ
Держи, держи.
Чтоб килограмм набрать, это
Держи.
давай
ё-моё.
Давай, делай. Делай.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Давай.
นากาด้วยนากาด้วย
Things are not the same
На камеру, на камеру, на камеру.
as they were a year ago. But all will be okay.
Да, ногами вот так вот, ногами, ногами, ногами.
I move on each and every day.
Давай, ногами.
The past is where it stays, way back a year ago.
Оп, вот так, вот так.
I've changed for the better this time.
Выше, выше ногу поднимай, выше, только не упади. Ага.
I thought I would never be fine.
Я! Хай, хай, хай,
I strive just to say I'm alright.
хай, хай.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Чудо ты моя. Ах ты моя чудо, а. Ах ты моя чудо.
I've seen a lot of change,
Чудо ты моя чудо. Ах ты моя чудо, моя чудо, а.
been through a lot of pain.
โอ
Чудо моя чудо.
้
Some things are
อะ
Чудо ты моя чудо.
not the same as they were a year ago.
Эй, дай мне пистолет, дай мне пистолет.
But all will be okay.
Зачем? Кого стрелять будем?
I move on each and every day.
Кого будем стрелять?
The past is where it stays, way back a year ago.
А это кто такой? Это же сам, как же его звали-то? Как же его звали, да?
ผู้ใดเห็นนี่ล่ะผู้ใดเห็นนี่ล่ะเอาไปโยนเนี่ย Давай, давай, давай. อ่ะ
I ain't going back, I'm not falling.
Тыдыщ.
I'll push all my chips and call all in.
Все, сгорело.
ว้าวพี่น้องคะ นี่ค่ะเป็น กับข้าวหรือว่าอาหารกินเล่นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนอาหารเช้าน่ารับประทานมากเลยค่ะ ก็จะมีรสหวานมันกลมกล่อมนะคะ พี่น้องเดี๋ยวยาก็จะตักไปชิมให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ น้องอาจะกินปะ
Нет.
เอาหน่อยๆพ่อเราละมิน ลามินก็จะชอบ อันนี้เป็นอาหารตอนดึกรอบดึกนะคะ คุณแม่รามินทำให้ทุกคนได้กินกันนะคะ รามินเขากินคนละนิดนึงนะคะ คนละช้อนแต่รามินกิน10ช้อนเลยค่ะ
10ช้อนเลยค่ะ
10ช้อน น้องตุ๊กบอก คุณปู่นอนหลับฝันดี <laughs> รามินไม่ยอมใส่เสื้อค่ะ น้องตุ๊กอย่านั่งลูก อย่านั่งสวัสดีครับ นอนหลับฝันดีนะครับ มาแล้วนอนหลับฝันดีนะครับแล้ว นอนหลับฝันดีนะครับ